ต่อยอดความคิด เกาะติดชุดความรู้กับนาคสามโลก นาคาแห่งโลกอักษร ในรายการ คนโง่สอนลูก ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ ดร.สุขพัฒน์ อนนท์จารย์ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เป็นที่ให้เพิ่นย้อง ยอนางมักวาดนั่นหนอ บัณฑิตเจ้า สงวนสู่ชื่นชมพอแล้ว อย่าได้ ครัวฮ้อง เสมอกา กินเหยี่ย อย่าได้เป็นดังนกไซฮ้อง เสียงเข้ม คมแข็ง นั่นน้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการ คนโง่ฉลาดสอนลูกได้กลับมาพบพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับในเวลาดีๆ ของมื้อวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็น มื้อวันหยุด ที่กับผมเองจะนำเอาสาระดีๆของการสอนลูกสอนหลานมาฝากมาตอนยายอ้ายน้องนุ่งพี่ป้าน้าอาพ่อรัก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ <coughs> ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ ผมจะได้เอานิทาน นะครับ ดีๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องที่ผมจะเว้าในมื้อนี้ก็คือเรื่อง คนแตหลอครับ คนแตหลอคือคนตอแหลแหละครับ เอามาเว้า ซึ่ง ความเป็น คำสอนของอิทธิยานสอนลูกในมื้อนี้ก็คือในเรื่องของการ สอนลูกจั่งใดสิบ่ให้เป็นคนตอแหลนั่นน่ะคือปัจจัยที่สำคัญครับเพราะฉะนั้น จึงได้เอาบทของ อินทยานสอนลูกมากล่าวขึ้นในเบื้องต้น เพื่อที่จะเป็น บทนำในเบื้องต้นนะครับว่าคนอีสานบ้านเฮาในสมัยก่อนๆนะครับแม้แต่สมัยปัจจุบันคือกันครับว่าเฮาสิสอนลูกสอนหลานแบบใดให้มีคุณภาพได้เฮาสิสอนลูกสอนหลานแบบใดให้เป็นคนเว้าเป็น มักเว้า นะครับแต่ว่าคำว่ามักเว้าในที่นี้ก็คือ เว้าให้มันเป็นนะครับเว้าให้ถือโอกาสเว้าให้ถือบุคคลนะครับเว้าให้ถูกสถานที่ นะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เว้าในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มีสาระแก่นสาร นั่นคือหลักการเว้าที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงได้เอานิทาน มาเป็นอุทาหรณ์เปรียบเทียบครับ ว่าการเว้าแบบใดที่มันมีโทษครับ บ่แม่นว่าสักแต่เว้า เว้าแล้วมันก็บ่มีประโยชน์คันบ่มีประโยชน์ก็บ่สมควรที่จะเว้า ครับมีเรื่องหนึ่งเนาะที่ผมจะนำมาฝากก็คือเรื่อง คนแตหลอหรือว่าคนตอแหลนี่แหละครับ พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไปคำหนึ่งว่าสัจจังเวอมตะวาจาครับ ความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายนะครับ ถ้าผู้ใดเว้าความจริงน่ะคำนั้น จะบ่ตายคำว่าบ่ตายในที่นี้ก็คือบ่ตายจากอรรถจากธรรมนะครับตายจากความดี แต่บางอย่างความจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะแสลงใจหรือว่าบ่ถูกกับบุคคลบางคนก็มีครับเพราะฉะนั้น จึงมีคำบอกว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ตายก็มีนี่ว่าคำหนึ่งนะที่คนมักเว้าแต่ความเป็นจริงแล้วครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับความจริงก็คือเป็นสิ่งที่บ่ตาย ถึงมันบ่แจ้งมื้อนี้แต่ว่ามันอาจจะไปแจ้งประจักษ์ในมื้อหน้าก็ยังได้ แต่บางอย่างเนี่ย คำแจ้งเหล่านั้นมันอาจจะเฮ็ดให้คนบางคนเกิดอันตรายก็ได้เพราะฉะนั้น เราจึงต้องเลือกเว้าในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์และก็ในเวลาที่มันเป็นเวลาอันสมควรในการเว้าครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนิทานเรื่องนี้ที่ผมจะนำมาเว้าเนี่ย เป็นนิทานที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในสมัยบอกไงในสมัยดึกดำบรรพ์เนาะ ก่อนสิเว้านิทานก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า กาลครั้งหนึ่งครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะ เป็นยุคสมัยที่ ยุคแรกๆของโลกครับ ยุคแรกๆของโลกก็มีพุทธเจ้ามาตรัสรู้คือกันนะครับยุคแรกๆของโลกนะครับการเปลี่ยนแปลงไปของพระพุทธศาสนาแต่ละยุคแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะดำเนินการไปแต่ว่าในยุคนั้นเป็นยุคแรกๆพุทธครับ ที่ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะครับ เขาเรียกว่ายุคดึกดำบรรพ์ครับเป็นยุคที่ว่าง่ายว่าในยุคนั้นเนี่ย คนเฮาเนี่ยมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ย คำตอแหล คำเหยียดหยามนะครับ ว่ากล่าวไล่ใส่ไล่ผู้อื่นในยุคสมัยก่อนๆเนี่ยยังบ่ทันมีครับ แต่โดยว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นก็คือว่า มีนาง ปิสุณาวาทีเนี่ยครับเป็นต้นกำเนิดของการ กล่าวคำว่าตอแหลตอนหลังมาคนจึง มีการเว้าที่บ่มีคำจริงใจให้กันนะเว้าคำเท็จนะครับ ว่า หน้าวายหลังหลอกไปเลยลักษณะประมาณนี้นะเพราะตอนหลังมามันสิเป็นจังซี่มันเกิดมาจากไหนครับมันเกิดมาจากเรื่องที่ผมจะ นำมาบอกก็คือนิทานในมื้อนี้นะครับ มีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่งครับหมู่บ้านแห่งนี้มี ครอบครัวหนึ่งว่าง่ายฐานะดีใช้ได้ครับ ฐานะดีใช้ได้ อยู่ต่อมานะครับได้มีลูกเกิดขึ้นมาอีก4คนลูกที่เกิดมาเนี่ยเป็นแม่หญิงทั้งหมดครับ เป็นลูกสาวทั้งหมดเอาไว้ <laughs> เป็นลูกบ้านเฮาว่าลูกสาวอ้อยต้อยครับ ตั้งแต่คนแรกจนฮอดคนที่4อยากได้ลูกชายก็บ่ได้นำหมู่ครับ ได้ลูกสาวทั้งหมด บอกไงว่าลูกสาวทั้ง4คนใหญ่ขึ้นมานี่ในการดาบานขึ้นมานี่งามครับมีความงามครับ บ่ฮู้ว่างามคือพ่อหรืองามคือแม่ครับแต่ว่าความงามนี่คันแม่นปัจจุบันก็เทียบกับนางงามนางสาวไทยนางงามจักรวาลหมดนะความงามของเรานะครับ ความงามของเราเนี่ย จังเป็นที่หมายปองของผู้ชายหลายๆคนแต่ว่ามีข้อเสียครับ นี่นิสัยเสียแต่ละคนมีนิสัยเสียมีอยู่แต่นี่แหละครับที่มันยากอยู่ซุมื้อนี่ก็คือคำว่าแต่นี่ครับมีนิสัยเสียที่ต่างกันครับคนแรกนะครับคนแรกนี่ชื่อว่านางโสภีครับนางโสภีนี่เป็นคนงาม มีนิสัยบ่ดีอย่างนั้นคือนิสัยเจ้าชู้ครับ เห็นผู้ชายนี่บ่ได้บอกง่ายว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เห็นลูกนี่พาผู้ชายเข้าบ้านนี่บ่ซ้ำหน้าเลย <laughs> บ่ซ้ำหน้าคันแม่น บ้านเฮาก็คือว่าจีบบ่อ้อมนำบ่ทันพุ่นละคันมันสมัยก่อนๆนะครับท่านได้มีการควบคุมที่ดีคือสมัยปัจจุบันเนี่ยจีบผ้าอ้อมนำบ่ทันพุ่นน่ะนี่คือนิสัยเสียของคนที่หนึ่งครับเป็นคนเจ้าชู้นะครับ บ่ว่าขาดผู้ชายบ่ได้คันแม่นบ้านเฮาเนี่ย ได้รับฉายาว่าคนในบ้านนะครับตั้งฉายาให้เราว่าเจ้าหญิงร้อยผัวว่าซั่น <laughs> เรามีผัวหลายเป็นเจ้าหญิงร้อยผัว มานี่ คนที่สองเนี่ยชื่อว่าโลภาครับ นางสาวโลภาหรือว่าสาวโลภาเนี่ยครับ เป็นคนที่ มีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือมักโลภครับมักโลภ ขี้โลภเป็นคนมักได้ ขี้จกมักได้ว่าง่ายเท่าที่จะไปขี้จกมักได้ เห็น ของอยู่บ้านใดเห็นอีหยังที่เจ้าของอยากได้เนี่ย คันขอบ่ได้ก็ลักเอาโลดจังซี่นะหยิบฉวยเอาโลดครับ คันลงจากบ้านไปนะครับกลับมาบ้านเนี่ยต้องมีหยังติดไม้ติดมือมาอันนี้คือความบ่ดีของเราครับความบ่ดีของเราเนี่ยจึงเป็นที่รู้จักของชาวบ้านทั่วไปชาวบ้านทั่วไปจึง มักตั้งฉายาให้เรานะเอิ้นเราว่าอีลักอียิปต์ <laughs> อีลักอียิปต์บ่แม่นอีลักอีหร่านนะครับอีลักอียิปต์ครับ นี่ก็คือสิ่งที่บ่ดีของเรานะครับบัดนี้คนที่สามครับ คนที่สามชื่อว่าสาวโภชนาครับผู้หญิงผู้นี้นี่ว่าไงว่ามีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ นิสัยเห็นแก่กิน แต่เรามีดีอย่างหนึ่งเรากินหลายแต่ว่าเราบ่อ้วนนี่ก็แปลกอยู่ครับว่ากินจังหลายกินบ่อ้วนอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์ก็ได้ที่บ่อ้วนนะครับ กินจังได๋ก็บ่อ้วน อันนี้เป็นคนมักกินนะครับมักกินจุบกินจิบกินได้ตลอดมื้อครับเป็นคนบอกง่ายว่ามื้อใดเนี่ย บ่ได้อยู่ได้กินนี่อยู่บ่ได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่บ่ดีของเราครับ ชาวบ้านจึงมักเอิ้นเราว่า นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน ยามบ่กินก็คือยามนอนตอนนั้นครับคันตื่นขึ้นนี่แน่นอนล่ะครับ ต้องหาแนวกินโลดคนสุดท้ายครับก็คือ นางปิสุณาวาทีครับเป็นลูกสาวหล่าคนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายมีนิสัย บอกง่ายว่าเป็นที่น่าเอื้อมระอาก็คือ เป็นคนที่ ตอแหลนะครับเป็นคนที่บ่มาเว้าความจริงนะครับ คันเข้าหมู่ใดหมู่นั้นก็แตกยุยงเสียดสีนี่เก่งบ่ปานหยังเลยครับเป็นคนมักเว้าครับ ส่วนมากก็บ่เว้าเรื่องของเจ้าของเว้าแต่เรื่องผู้อื่นครับเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายครับคันบ้านเฮาก็เอิ้นว่านางปากห่าครับอันนี้คือชาวบ้านเขาเอิ้นกันครับ บัดนี้ด้วยความที่บ่ดีของลูกสาวเนี่ยทั้ง4คนที่ว่าเนี่ย นะครับ เรื่องนี้มันก็เดือดร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะคันนางไปไสก็เดือดร้อนหั่นคันนางทั้ง4ไปแต่ว่าเดือดร้อนกันคนละอย่าง จนเดือดร้อนจนมีคนไป ร้องเรียนมาครับบอกไงว่ามีนักร้องนะนักร้องเกิดขึ้นไปร้องกับพระราชาครับว่า ลูกสาวพ่อใหญ่เนี่ย ครับเฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเดือดร้อนครับ บัดนี้พระราชาก็เลยให้ ทหารไปจับครับไปจับมาไต่สวนว่ามันเป็นความจริงถ้ามันเป็นความจริงสั่นอย่าเอาไว้ มันเป็นกะลีบ้านกะลีเมืองมันเฮ็ดให้บ้านเมืองเฮา วุ่นวะวุ่นวายเอาสินะครับเอามันไปลอยแพเลยครับเอาไปลอยแพ เอาไปลอยลงทะเลโลดเอาไปถิ่มเลยครับอย่าให้มันอยู่เป็นคนอย่าให้มันอยู่ในเขตบ้านเขตเมืองเฮามันเฮ็ดให้วุ่นวายก็เลย จับหญิงทั้ง4คนนี่ครับ เอาไปลอยแพอยู่ไว้กลางทะเลครับ ในขณะเดียวกันในช่วงนั้นครับปรากฏว่ามีโจรสลัดนะครับโจรสลัด เรือสำเภาใหญ่ผ่านมาเห็นหญิงทั้ง4นี่ครับ กัปตันที่เป็นหัวหน้าใหญ่หมู่นี่ครับก็เห็นนำว่าโอ้หญิงทั้ง4คนนี่เป็นหยังคือมาถูกลอยแพอยู่สิ ก็คิดอยู่ในใจอยู่ดอกว่า ก็คงจะมีเหตุละนะครับสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุละไป มันต้องมีเหตุล่ะจึงชาวบ้านชาวเมืองจึงจะเอามาลอยแพไว้จังซี่ถ้าดูลักษณะล่ะเป็นผู้หญิงที่งามเป็นไปบ่ได้คนที่จะมาลอยแพโดยที่บ่มีความผิดโดยเฉพาะ ผู้หญิงงามๆจังซี่ก็เลยตั้งสมมติฐานไว้นะครับตั้งสมมติฐานไว้ก็พอตอนหลังมาเอาขึ้นมา บนเรือ โดยความเมตตานะครับโดยความเมตตาเอามาถึงเรือแล้วก็เลยสังเกตดูโอ้แม่นอีหลีนะครับแม่นอีหลีก็เลยหาวิธีแก้โดยความเมตตาของกัปตันเรือของหัวหน้าเรือนะครับก็เลย หาวิธีแก้ไขให้นะครับ คนแรกนะครับ คนแรกเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้นี่นาง โสภีนี่ครับเป็นคนเจ้าชู้ เฮ็ดจังไดมันจังสิหายได้ กัปตันเรือก็เลยใช้วิธีการก็คือ เอา ยกย่องให้เป็นเมียเลย จับมาให้เป็นเมียนะครับ ต่อไปคนที่อยู่ในเรือลูกน้องสมุนทุกคนเนี่ย นะครับ ต้องเอิ้นนายหญิงละเอาต้องเอิ้นนายหญิงแม่ละ พอได้ตั้งให้ความเป็นใหญ่บัดนี้เด็กน้อยก็บ่กล้าเล่นนำเด้อบัดนี้เจ้าของก็อยู่ในอีกฐานะนึงสิไปเล่นสู้สิไปเล่นเด็กน้อยก็บ่ได้บัดนี้สิไปนอนนำเขาก็บ่ได้เพราะเขาให้ความเคารพครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นการแก้ปัญหาที่ตกไปครับก็เลยแก้ได้ ส่วนคนที่สองเนี่ยครับนางโลภาเนี่ยเป็นคนมักได้เนี่ย กัปตันเรือเพิ่นก็เลยใช้วิธีการว่าเอาสิ ทรัพย์สมบัติที่ฉันไปปล้นมาได้หลายๆเนี่ยอยู่ในเรือเนี่ยนะครับทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยเอากุญแจให้ไปถือเลยครับ ให้ไปถือให้ไปเป็นคนรักษาไปเลยรักษาสมบัตินี่ไว้เลยครับ บัดนี้ นางโลภานี่ได้กุญแจก็ไปเปิดเบิ่งแล้วว่า ก็คิดว่าจักสิลักเอาไปเฮ็ดหยังเพราะว่าของตัวนี้มันถือว่าเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าได้เพราะว่ามันได้แล้วมันมีแล้วก็เลยคิดว่าสิเอาครับก็เลยแก้ได้ บัดนี้คนที่สามเนี่ยครับ นางโภชนาเนี่ยเป็นคนกินจุบ่ล่ะครับ เป็นคนกินจุ กินหลายมีแต่กินเนี่ย กัปตันเรือแล้วเอาคันซั่นให้มันไปเป็นกุ๊กเลยให้ไปเป็นผู้ควบคุมในการเฮ็ดอาหารเลย <coughs> มันอยากหยังให้มันกินนะครับ สมตามใจอยากครับ บัดนี้ เพิ่นนี่นะครับ พอไปอยู่โรงอาหารก็เบื่อบัดนี้เพราะว่า มื้อมาเห็นแต่อาหารกินน่ะนะก็เลยเกิดความเบื่อครับบ่อึดบ่อยากมันก็เลยบ่อยากนะครับเพราะบ่อึดมันก็เลยบ่อยากครับก็ถามว่ามันอึดนี่มันก็เลยอยากจังซี่นะมันเลยบ่อึดบ่อยากเราก็เลยบ่อยากครับก็เลยแก้ได้ แต่ว่าคนที่สี่ คนหล่าหมู่เนี่ยครับ นาง ปิสุณาวาทีเนี่ยครับ เป็นคนที่ขี้ส่อตอแหลเป็นคนเว้าหลายนะครับ คันขึ้นมาตั้งแต่มือขึ้นมาทั้งเรือเนี่ย บอกง่ายว่า คนอยู่ในเรือกับ มีการทะเลาะบาดหมางซึ่งกันและกันได้ครับบัดนี้ ครับผิดกันบัดนี้ บางทีบางคนก็ตีกันก็มีเอ้าเกิดความวุ่นวาย กัปตันเรือก็คิดว่าเอ๊ะสิหาวิธีแก้จังใดครับ คิดแล้วคิดอีกเอาไปมาคิดบ่ตกครับว่าจะหาวิธีแก้ปัญหานี้จังไดเพราะว่า ทดลองเบิ่งใช้วิธีการใดก็บ่ได้ก็เลยบอกว่าจั่งซั้นก็บ่เอาละ เมื่อบ่เอาก็เลยบอกลูกน้องเนี่ยเอาไป ล่องแพเอาไปปล่อยแพกลางทะเลต่อไปบ่ต้องให้มาอยู่ในเทิงเรือเพราะว่าก่อแต่ความวุ่นวายครับ เผอิญว่าในขณะที่อยู่ในแพล่องแพนะครับ อยู่กลางทะเลนะครับ มี พญานกอินทรีสองผัวเมีย มาเห็นก็เกิดความเมตตาพอเกิดความเมตตาก็เลยซอยครับ ซอยก็ให้หาบนะครับเอาขาคนละขาคนละสองขาเนี่ยเอาหาบเอาไม้หาบนะครับ ให้ นางสุปีนานะครับว่าที่เป็นคนจับไม้เพื่อที่จะหามขึ้นโคกนะ ออกจากทะเลไปครับ แต่ด้วยความที่ในขณะที่กำลังหามไปอยู่นั่นนะครับบินหามไปอยู่น่ะ เพิ่นคันปาก <laughs> เพิ่นคันปาก เพิ่นคันปากอยากเว้านะครับ ก็เลยหันไปหาผู้ใดครับพญานกอินทรีที่เป็นตัวผู้นะครับ ก็เลยว่าโอ้เจ้านี่มีกำลังหลายเนาะ มีกำลังดีหลาย พอดีเว้ากับตัวผู้แล้วก็เว้ากับตัวเมียเว้ากับตัวเมียเว้าอีกนึงว่าเห็นบ่พญานกอินทรีผัวเจ้าเนี่ย เว้าขีบสันตัวริ้วตาใส่สันตัวยิกคิ้วใส่สันตัว บัดนี้ผู้เป็นเมียนี่บ่พอใจจะได้บัดนี้ก็เลยว่างก็เลยเอาบนเล็บนี่ไปยุ้มหัวพญานกอินทรีครับ เว้าปล่อยไม้นะครับ เดี๋ยวเล็บไปยุ้มหัวพญานกอินทรี เจ้าของมันตกสันได้บัดนี้ครับนางสุปินาวาทีนี่ตกลงมา ลงทะเล พอตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตครับ พอเสียชีวิต แล้วก็ น้ำทะเลมันก็ซัดโดยธรรมชาติเนาะน้ำทะเล เป็นธรรมชาติของน้ำทะเลว่ามันจะซัดของเสียของโสโครกนี่ ขึ้นฝั่งทั้งเบิดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าน้ำทะเลเนี่ย จะบ่เคยส่งกลิ่นเหม็นนะครับจะบ่เคยเสียน้ำทะเลจะบ่เคยเสียเลยครับ ซัดขึ้นฝั่งเผอิญว่าฝั่งที่ศพของนางสุปีนาว่าที่นี่ครับขึ้นไปอยู่เนี่ยขึ้นไปเกาะฝั่งอยู่เนี่ย ขึ้นไปเกยฝั่งอยู่เนี่ยครับ เจ้าวาดนะครับ มีวัดอยู่ติดทะเลน่ะอยู่ท้ายวัดนะครับกำลังเดินจงกรมเลยก็ไม่เห็นศพเล่าก็เลยเกิดความเมตตา เกิดความเมตตา ก็เลยเอิ้นญาติเอิ้นโยมมาครับญาติเอิ้นโยมมาก็ทำพิธีทางพระพุทธศาสนา คือเอา ศพไปเผาครับ ไปเผาเมื่อเก็บดูกมันสังเกตว่า กะโหลกศีรษะนะครับพันบ่ใหม่ว่าไงครับพันบ่ใหม่ ครับกะโหลกศีรษะยังเป็นกะโหลกอยู่นะครับ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโอ้จังซั่นเฮ็ดจังไดนางนี่สิได้บุญก็เลย เกิดจิตเมตตา ก็เลยเอากะโหลกนี่ไปเฮ็ดกระถางธูปครับไปแต่บูชาพระในศาลาการ ประเรียนยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพระสงฆ์สามเณรญาติโยมเพิ่นมาทำวัดทำวาเนี่ยครับจะได้อุทิศส่วนกุศลก็ได้เป็นบุญกุศลครับ แต่เผอิญว่าครับเมื่อเอากะโหลกมาเฮ็ด กระถางธูปจุดธูปมื้อนั้นตั้งแต่มื้อแรกเลยครับพระเณร ท่องสวดหมอกสวดมนต์ไปคนละทิศละทางไม่ออกไม่ตนกับว่าไปคนละอย่าง <laughs> บ่เข้ากันว่าต่อไปครับบ่เข้ากัน หลายมื้อต่อมาหลวงพ่อก็ว่าวิเคราะห์อยู่ว่ามันเป็นเพราะอีหยังมันหรือว่ามันเป็นเพราะกะโหลกผีตัวนี้มันคิดมันขวางบ่นะครับ มันแสลงมันคิดมันขวางล่ะหรือว่ามันเกิดความคล่ำกันเกิดขึ้นมา หลวงพ่อก็เลยว่าอันซั่นก็เอาไปทิ่ม ก็เลยเอาไปบอกเณรน้อยว่าอันซั่นเอา ไปทิ่มอันศาลาหลัง เอาไปทิ่มปราสาทหลังวัดเด้อบอกเณรน้อยครับเณรน้อยก็เอาไปทิ่ม แล้วเผอิญในช่วงนั้นครับรัฐบาลเขาก็ไล่จี้เรื่อง การต้มสุราเถื่อนเนาะการต้มเหล้าเถื่อนนะครับ ซุ่มต้มเหล้าเถื่อนเฮ็ดจังได๋มันสิปลอดภัยมาต้มอยู่ในวัด <laughs> มาต้มอยู่ในวัดในเวลากลางคืนเดือนหงายนี่ล่ะ ป่านนี้สมัยก่อนต้มเหล้าเฮ็ดจังได๋ครับต้องหาก้อนเสาเนาะครับก้อนเสาพอได้ก้อนเสามา3อันครับหาได้ก้อนหินมา3อันที่เป็นก้อนเสาเพื่อที่เอาหม้อตั้งนะครับ แต่ว่าอันที่3มันหายไปอันที่3ได้3มา3อันแต่อันที่3มันหายไป บัดนี้เพิ่นก็เลยหามันไปคั่วได้อันกะโหลกนี่ไหมครับ ของนางกะโหลกศีรษะเนี่ยครับของนางสุปินาว่าที่นี่ครับเอามาตั้งนะครับ บัดนี้พอเอามาตั้งครับ พอต้มได้ที่แล้วพากันซิมนะครับพากันซิมดอกมันฤทธิ์ของนี่แหละครับคน ขี้สอตอแลคนเว้าเป็นนี่เขา ปากเกี้ยงเว้าม่วนนะครับ เฮ็ดให้ ลูกน้องกับหัวหน้าที่ต้มเหล้าลองซิมเหล้ามันเมาเหล้ามันเกิดทะเลาะวิวาทกันครับเสียงอื้ออึงวุ่นวายไปฮอด กุฏิเจ้าวาดนะครับกุฏิหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยบอกเล็กน้อยว่าเบิ่งว่ามีหยังเกิดขึ้นอยู่หลังวัด ไปเบิ่งครับไปเห็นคนขี้เหล้าครับไปเห็นคนขี้เหล้ากำลังกินเหล้าทะเลาะวิวาทกันอยู่นะครับ ก็เลยรายงานหลวงพ่อหลวงพ่อก็มาเบิ่งแล้วไปเห็นว่าไปเห็น กะโหลกศีรษะที่ไปเป็นก้อนเสาอยู่หลวงพ่อก็เลยว่าโอ้มันเป็นเพราะอันนี้นะว่าท่าน ก็เลยบอกเณรน้อยว่าท่านไป เจ้าเผาให้มันละเอียดเด้อแล้วก็เจ้าก็ เอาไปผุดไปปุ๋ยอังคารในทะเลไกลๆบนเด้อท่าน ก็เลยบอกเณรน้อยเณรน้อยก็เลยทำบัดนี้โดยปกติฝนมันตกเมื่อไหร่ก็ลมพายุมันพัดมันจะจับเอา น้ำเอาไอเอาพวกนี้นะครับขึ้นไปเทิงฟ้าไปเป็นก้อนเมฆนะครับแล้วก็พัดไปตกลงมา แล้วโดยที่ เศษกระดูกเศษฝุ่นเศษพวกนี้แหละครับที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยปรากฏว่ามันก็ขึ้นไปน้ำครับ <laughs> ไปเป็นก้อนเมฆตกลงมาบัดนี้มันน้ำพวกนี้มันก็ไปทั่ว อณูของโลกเลยบัดนี้ครับ จึงเป็นที่มาว่าเป็นหยัง คนในโลกนี้เนี่ย จึงเว้า บ่มีความจริงครับ บางหม่องมันไหลไปหลายน้ำฤทธิ์ของนี่มันเข้าไปหลายบางคนก็ขี้ซอตอแหลเป็นเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ คำโบราณเฮามักเว้าว่าเห็นแขกกับงูตีหยังก่อนครับสงสัย <laughs> เมืองแขกก็อาจจะได้กินหลายเลยรับรสตรงนี้หลายเนาะครับผม คนอีสานบ้านเฮาจะมักสอนลูกสอนหลานเลยว่าเห็นแขกกับงูตีหยังก่อนครับให้ตีแขกก่อนครับบ่แม่นตีงูก่อนนี่นั่นแสดงว่าแขกมันฤทธิ์มันหลายบ่แม่นน้อยมันแต่ไปครับ เว้านี่เว้าดีที่แขกแต่ว่าเว้าก็บ่แม่นความจริงเท่าใด นะครับนี่แหละครับ ตอนแต่นั้นมาเนี่ยคนจึงขี้ส่อตอแหลกันหลายขึ้นครับ จึงเป็นที่มาของว่าคนเฮาเนี่ย มักเว้าแต่ว่าเว้าบ่เป็นประโยชน์เว้าบ่เป็นความจริง จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้พระพุทธเจ้าเนี่ย บัญญัติหยังครับบัญญัติศีลห้านะครับจึงมีข้อมุสาวาทาเวรมณีนะครับ คือในเรื่องของ ข้อบ่ให้พูดจาพูดเว้าปด ขี้ปดมดเท็จยุยงส่งเสริมให้ผู้คน แตกร้าวจากกัน ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่ผมนำนิทานเรื่องนางสุปินาวาทีคือคนขี้ส่อตอแหลเนี่ยครับคนเว้าความบ่จริงเนี่ย มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านเหมือนกับ ปราชญ์อินทิยานสอนเอาไว้ครับเพิ่นบอกว่าอย่าได้โค้ข้อห้อง เสมอกากินเหยื่อครับ อย่าได้เป็นดังนกไซห้องเสียงเข้มคมแข็งนั่นน้อ ความหมายคืออหยังครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับคนอีสานบ้านเฮานี่มักสอนลูกให้ลูกเต้าเหล่าหลานเฮาเนี่ยจะเป็นคนห้องนะครับจะเป็นคนมักอวดโอ้ห้องนะครับเหมือนกับสัตว์เหมือนกับสิ่งที่เอานำมาเว้า ในมื้อนี้ครับ บางคนเนี่ยโพธนาหาแต่เรื่องเล่าผู้อื่นนี่ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องเจ้าของเนี่ยมักจะบ่เอาไหน เพิ่นเอา สัตว์ชนิดหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ เป็นการสอนลูกสอนหลานก็คือเรื่องของอีกาครับ กาบ้านเฮานี่มักฮ้อง โดยเฉพาะถ้าได้เหยื่อมาเนี่ยครับ โดยปกติของกาเนี่ยถ้าได้เหยื่อมาเนี่ยมักจะจับเหยื่อนะครับเอาไปกินเทิงปลายไม้เวลาถึงไปถึงปลายไม้ได้เหยื่อมาแล้วสิมักฮ้องกากากาเนี่ยครับ เป็นหยังคือฮ้อง คนโบราณอีสานบ้านเฮาเพิ่นบอกว่ากาเนี่ยเวลาเหยื่อแล้วนี่มักจะฮ้องอวดอ้างผู้อื่นครับนะมักฮ้องมักอวดมักอ้างผู้อื่น เป็นจั่งซั้นครับ เพิ่นก็เลยสอนลูกสอนหลานว่าอย่าคือกา นะครับบ่แม่นว่าได้อิหยังมานิดๆหน่อยๆเจ้าของนั่นมักเว้ามักนั่นอวดอ้างเจ้าของว่าเจ้าของจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ที่จริงผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นมีเพิ่นบ่ค่อยเว้าครับ คันว่าถามเพิ่นก็บ่เว้าแต่ว่าคนเนี่ยบางคนเนี่ยจะเป็นคนมักอวดมักอ้างคืออีกาเนี่ยครับได้เหยื่อมาก็มักอวดมักอ้างฮ้องให้เพิ่นได้เห็นได้ยินจังซี่นะครับ อย่างที่สองก็คือ เพิ่นบอกว่า อย่าคือนกไซเพิ่นว่านะครับเพิ่นเอานกไซเนี่ยมาเปรียบเทียบมาสอนลูกสอนหลานว่า นกโดยปกตินกไซเนี่ยเวลามันฮ้องเนี่ย มันสิฮ้องยามมื้อคืน พอฮ้องยามมื้อคืนเวลาเห็นว่าเวลาเราไปป่าไปดงหรือว่าจะออกจากบ้านหรือว่าอยู่ในป่าช้าก็ดีว่าคันนกไซฮ้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่บ่เป็นมงคล นะครับ คือเป็นเรื่องอัปมงคล เพิ่นก็เลยเอานกประเภทนี้มาสอนลูกสอนหลานว่าอย่าให้คือนกไซฮ้อง คันนกไซฮ้องมักจะมีเรื่องที่เป็นเรื่อง อัปมงคล เพราะฉะนั้น คนเฮาคือกันครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับเวลาเว้าหยังเนี่ยเพิ่นบอกว่าให้เว้าในเรื่องที่มันเป็นมงคล นะครับเป็นมงคลคือเว้าที่ให้มันเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับเจ้าของให้มันเป็นประโยชน์กับผู้อื่นบ่ว่าเว้าเพื่อที่จะไปทำลายผู้อื่น เว้าที่จะไปเสียดสีผู้อื่นเวลาเว้าในเรื่องที่มันเป็นมงคลนะครับ ให้รู้จักเว้าให้มันถูกกาลเทศะเว้าให้มันถูกกับบุคคล อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือเรื่องของที่อิทยานสอนลูกเพิ่นพยายามบอกลูกหลานและสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องบัณฑิตครับ ในอิทยานสอนลูกเพิ่นบอกว่า บัณฑิตเจ้าเนี่ยครับ สงวนสู่ชื่นชมคือ เพิ่นพยายามบอกสอนลูกสอนหลานว่า ให้ปฏิบัติ นะครับให้เว้าตามที่บัณฑิตเนี่ย เพิ่นได้สอนเอาไว้ ให้เอาแนวบัณฑิตมานะครับในการเจรจาในการเว้านะครับ เมื่อเว้าออกไปแล้วคันบัณฑิตสรรเสริญนั่นแสดงว่าเป็นสิ่งที่เฮาปฏิบัติถูกแล้ว ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการ คนโง่ฉลาดสอนลูก มื้อนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการผมเองผมได้ นำนิทานเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของคนแตหลอมาเว้าเป็นตัวอย่างซึ่งคนแตหลอเนี่ย บ่มีหยังที่จะแก้ได้ครับ แก้ยากมากถ้าผู้ใดแก้ได้ให้แก้ครับ แล้วก็สิ่งที่จะแก้ได้คือเจ้าของเองในการแก้เท่านั้นนะครับแล้วก็อื่นๆที่ในอิทยานสอนลูกพยายามเปรียบเทียบเรื่องนกไซเรื่องกาก็ดีเพื่อจะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางบ้านครับ มื้อนี้รายการ คนโง่ฉลาดสอนลูกได้เดินทางมาช่วงสุดท้ายของรายการมื้อนี้ผมขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการคนโง่สอนลูกได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา สำนักพิมพ์นาคสามโลก ชมรมข้อมูลมรดกอีสานศาสตร์ หจก.นครการเกษตร ภัตตาคารออสดาวเงิน ติดตามรายการนี้ได้ใหม่ทาง Facebook และ YouTube Live ได้ทุกวันอาทิตย์ เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ